ขอโทษครับ
นะโจ
ขอโทษครับครับ
นะ โจเคนะโจ
ครับ
เปิดเลือดกระเด็น
นาวรับหน่อยนาว
เลือดกระเด็น
เล่นลูกก่อนได้นะ
ไม่เล่นนะลูกขอนั่งมือบนรถนะ
พันอันดีกว่า
ได้เราอ่านก็ไปฟังเอาสิคะ
แกงจนหรอร้อยอันก็ไม่
ใช่แกงจน
จนเหรอ เอ้าทุกคนก็จนอ่ะ
ใครถ่ายตังอ่ะใครถ่ายตังปะ
แค่มาถ่ายเล่นๆ
ผิดบทปะ
อาปะจือปะจี
อีนั้นปากแซ่บมาก
ไอ้เมืองถ้าเราถ้าเราแทงมันตอนนี้โปรเทคมันเราจะเสียไปเท่าไหร่
ไม่ไม่ต้องแทง
เป็นเหี้ยอะไรกับการแทงวะกูไม่เข้าใจมึง
คือเราอย่าทำให้ให้ให้เขารู้สึกว่าเราร้อนดิ
ใช่
เราทำให้คนอื่นมองว่ามันเป็นตัวตลกก็พอ
ไอตอนนี้มันหลุดไปแล้วเราเราแบบแค่เล่นตามเกม
ไอ้โง่โคตรติ่มอะเรื่องเนี้ย
คือเนี่ยตอนเนี้ยแค่แค่ไปสภาเราก็มัน
ใช่ใช่แค่ไปสภาใช่
แค่ไปสภามันก็ไม่มี protect แล้ว
โทรหาไอ้โง่แป๊บโอ้ติดสายด้วยไอ้เหี้ยติดสายด้วยไอ้เหี้ย
ครับ
ห่วงแล้วนะพวกมึงเตรียมตัวเด้อ
ตอนนี้น้องมันหลุดไปแล้วตัวข้าง
รอสภารอสภาอย่างเดียวตอนนี้สภานักกำลังมาปะ
เอางั้นแบบ
หมดวันเนี้ย
นาวงงไหม
โซนโซนเอาอีโอโซนเอาอีโอ
แบมก่อนหน้านี้เขาถามว่าแบมหูจริงหรือเปล่าแบมก็ถามเขาดูว่ามีปากหรือเปล่าไม่พูด
เราได้ไหมเนี่ยพี่
ต้องการอ่ะ คือวันอ่ะเข้าใจปะคำกับคำพูด
ยังไม่รู้ว่าหลุดแต่มันหลุดแล้วแหละแต่ก็แค่แบบ
นะ
ใช่ค่ะที่บอกว่าไม่ให้
มึงก็แทงได้เลยนะกูรอได้วงนอกอยู่
จิ้มมาเลยค่ะว่าคนไหน
กับเขาเราไม่มีวงนอก
รอรอ
ตรงตีนมาเลยอะ
ฮัลโหลโง่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
stream อยู่นะเนี่ย วันนี้ตีกี่โมงอ่ะ
บอกให้เองดึง
ตีสามทุ่มครึ่ง
แล้ววันนี้ stream ตอนเล่นไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
จบละชอน
ตอนเล่นไม่แต่ดูก่อนได้ป่ะเฮียคือคอมคนในแก๊งกูกาก
จบแล้ว
ไม่ใช่เฮียอะไรหรอก
ไม่มาถึงโง่ไง อุ้ยทำไมพูดเหี้ยพูดสัตว์อ่ะใน
จบแล้ว
ทำไมพูดเหี้ยพูดสัตว์ คนดูก็เยอะในคลิปเห็นพูดข่าพูดข่าอย่างเดียวเลยไม่เห็นเก่งเลยในคลิปอ่ะ
ค่ะขอโทษค่ะพี่โจ
โอเคโอเค พี่เป็นกำลังใจให้นะ โอเคสู้ๆนะ
ต้องมีบ้าง
เดี๋ยวพี่เราเราเชียร์นะสามทุ่มนะโอเคนะ
เหลือลูกเดียวยึกยื้อพี่เหลือลูก
เป็นกำลังใจให้จริง ๆ สู้ๆสู้ๆเบบี้บีสู้ๆไอ้นาวแล้วมึงมึงรู้สึกยังไงที่มึงหลับตอนแข่งวะ
ไม่คือหลับตอนแข่ง
เล่นหลับตอนซ้อมอ่ะ
ไฟมันดับ
ใครอยากไม่ให้จิ้มหน่อย
ขอขอขอแจมอยู่วงในนะ
พูดลอยๆป่ะนี่
สรุปไม่มีหรอ
เพราะว่าเบบี้ก็มีเอกลักษณ์แต่ละคนแตกต่างกันนะไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนกันนั่นน่ะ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 ที่อยู่อยู่รวมกองกองกันนะเหมือนโง่ๆนั่นน่ะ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 
ใครไม่ให้เอดีอ่ะถึงไม่ให้คืน
เบาเบาเบา
ก็อย่าซัดกันไว้เฮีย
รันแล้วหัวแก๊งไปไหนเนี่ย
คนคุยได้ก็มี
ได้ไหมแอะแอะกันหมดเลยเหรอยังไงให้คำตอบไม่ได้แอะแอะเป็นเออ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 อึกอักเหรอไงอึกอักไง
แล้วอันนี้ถามคนพูดได้ไหมครับเราสรุปใครไม่คืน
เบา
มันมีคนพูดมานะครับถามให้หน่อยได้ปะ
ใครเป็นคนพูด
ถามสิก็มี
ดูไอ้โง่ไอ้โง่
ทราบหน่อย
โคตรติ่มอ่ะ
ทราบหน่อยบางที
คุยกันดิคุยกันหน่อยได้ปะ
อาอาปากถามอาปากถามอาอาอ้ามมัมมัม
ยืนกันตั้งเยอะไม่พูดกันหน่อยหรอ
สปีกอะครับสปีกอะ
แล้วคนแล้วคนในแก๊งอะให้เพื่อนมารับหน้า
น้องมันหล
กลัวอะไรอะ
น่าอายเวอร์
มันต้องแยกประสาทมันต้องแยก
นี่ไอ้โง่นี่ดูดู
ให้มันนัว
เนี่ยช็อตนี้โคตรฮาช็อตนี้โคตรฮา
โอ้ย
ด่ามาเลย
ทั้งนั้นเลย
ใจใจเย็นๆครับพี่หนูฟังไม่ทันนะครับ
ยี่สิบเอาปะ
โคตรติ่มไม่เฮียหนูฟังไม่ทันเขาว่า
ไม่หรอ
มันต้องแยกประสาทมันต้องแยกประสาทนี่มาเฟียมันต้องแยกประสาท
ใช่
มาเฟียต้องแยกประสาทต้องฟังให้ได้หลายๆเสียงมันต้องมีการด่ากันมีแรปบ้างแอปแอปเอา feel
ก็ด่ามาแล้วทำไมไม่ต่อ
เออ
มันต้องเอา feel
นั่นน่ะอีตัวโจ๊กไปยืนอยู่ข้างๆนั่น
น้องบอกบอกว่าที่หมายหมายถึงว่าทำคืนหมายถึงเอดีดำ
รู้แล้วครับหมายถึงเอเดียมแต่ที่หมายที่ที่หมายถึงว่าที่ไม่ให้ให้ไม่ครบ
น้องบอกว่าไม่ได้หมายถึง
มีคนพูดว่าไม่ให้
มีคนพูดค่ะ
ใช่ค่ะมีคน
พูดเขาได้ยินกันหมดตรงนี้ทุกพี่คนแบบนั้นเหรอ
ลองไปเล่าอีกรอบนึงลองไปเล่าเฉยๆแบบยังไม่ต้องแทงแล้วถ้าเกิดมันปรับมันก็แทงเลย
ต้องตัด
โอ้ย
แทงแล้วโอโซนเข้าไปแทงแล้วโอโซนเข้าไปแทงคนที่พี่นิลาบอก
มามาเดี๋ยวได้รู้ไปเหอะไปสภาได้เลยเก่งคนเก่ง
เอ้าชิตันเอ้า
มาเร็ว
เฮ้ย
พี่ยังมาเร็ว
อะไรเยอะมันก็ดู
ไอสัตว์เอ้ยนาทีเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเมื่อกี้งไม่ถามตรงไหน
เอางี้นะ
โง่โง่แต่เองว่าโง่กูจะรู้เหี้ย
ก็บอกแล้วว่าเรียวเซนไม่มีความเป็นผู้นำเลยสักคนไง
อุ้ย
อ่ะอันนี้แกะเชื่อมโยง
โง่โง่ไอ้โง่โดนไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โดนอย่างนี้เลยเหรอวะน้องเอ้ยไม่มีความเป็นผู้นงผู้นำอ่ะเสียระบบหมดน้องเอ้ย
ขอลองเลยอะไรไม่รู้
คนในแก๊งไม่มีใครกล้ายอมรับเลยเหรอ
แกะแกะเชื่อมโยงคือหนึ่งคือคุยกันแล้วเราก็รู้แต่ว่าอันนี้แอปอยู่แอปอยู่เป็น feel แบบเป็น feel ยังไงล่ะที
อย่าเอาขึ้นรถ
อาไปสภาเชื่อกู
เอาจริงมันเปิดได้เลย
คนเก่ง
ถ้ามัน
งั้นเราแยกย้ายไปสภา
เป็นอะไรไม่รู้เมาส์อ่ะ
งั้นวันนี้เล่นงั้นวันนี้เล่นมีดไหมงั้นงั้นวันนี้เล่นมีดไหมพี่ มันจะไม่ตลกเว้ยมันน่าจะเป็นจริงว่ะเมาส์ พี่แวนผมไปเห็นผมไปเห็นเมาส์ว่านี่ที่มันมีเทคโนโลยีแบบเวลาหันขวาแล้วมันหันให้แบบไม่เอียงเลยอ่ะมันดีปะ เวลาหันข้างอะพี่ get ปะ แบบที่หันข้างแล้วมันเป็นเส้นตรงให้อ่ะไอชอนมึงงงปะ
เฮ้ยเดิมพันบ้า
ไม่เข้าใจเลย
ชอนเดิมพันบ้า
คือแบบเวลาเราเวลามึงมึงเมาส์มันมีเมาส์เอ้ย
เดิมพันห้ามีกูไอโก้สองคนละ
ให้ไม่ให้ผมพูดหน่อยเหรอ
ผมด้วยผมด้วย
เฮ้ยพี่แวนให้ผมพูดหน่อยดี
เออว่าไงแป๊บนึง
คือคือเมาส์มันจะมีแบบหันหันขึ้นลงซ้ายขวาใช่ปะคนผมเห็นใน TikTok มันมีเมาส์ที่แบบหันขวาแล้วมันเป็นแนวตรงแบบเป็นเส้นตรงให้เราเลยอ่ะ
ปรับได้ปรับได้
อ๋อเหรอ
ปรับได้
อ๋อนี่ไม่ได้แปลกเหรอ
ไม่ไปไม่ปรับได้
ไปร้านเดิมดีกว่าพี่พี่โจเล่นมะพี่โจเล่นด้วยดิพี่นาว
เออเล่นได้เล่นได้เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นโฮยเล่นเฮ้ยเฮ้ยแวน
เฮ้ยเมาส์เป็นไรวะ
ปากกันให้หมดเลยปะ
แล้วก็ให้สภาเรียกเขามา
นี่นะ
ค่ะก็โดนปลดอยู่ดีป่ะทำแบบนี้
ปะปะ
ใช่เพราะว่าถ้าแก๊งที่มี protect มันใช้ overlay แจ้งได้ ถ้ามันล้อหลอกด่า
Say goodbye ก่อน say goodbye เพื่อนๆหน่อย
แขนใหญ่เลยแขนใหญ่เลยแขนใหญ่เลย
ไปด้วย
ไปแล้วหรอ
ไปแล้วจ้าไม่อยากเหยียบแลนหรอกจ้าเก่งคนเก่ง
ไม่อยากเหยียบเพราะว่าไม่มีแรงให้เหยียบเปล่า
โอ้ย
เก่งมากมากๆเลย
ใครจะเก่งไอ้แกไม่มีอะไร
เดินมา
แต่เอาจริงอ่ะมัน
แล้ว
เอาจริงมัน
ขับรถช้าๆหน่อย
ไม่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 ไปนี่เลย
เอาดิเอาไหมเอาดิ
ไปเหอะไปสภาไปสภาไปสภาเชื่อหนู
อ่าไปสภา
โอ้ยแต่หนูมาแค่คนเดียว
มีคนอยากบายบาย
บายปากดีมันควรที่สีได้เลยนะ
เออ เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ของจริงเป็นไง
อุ้ย
ก็หนูเชื่อมาเหมือน
เก็บแลนดีๆไว้นะคะเดี๋ยวจะมาเอาเดี๋ยวมาเอาแลน
นี้มี protect
พี่นิลาว
ก็ได้ดิ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าเรามีแรงหญิงล้วนแล้วเราไม่เก่ง เราไม่เก่งเราไม่กล้าแบบเนี้ยอย่ามี อย่ามีอย่ามีเออเออขึ้นรถมาขึ้นรถมามา
ผมมองว่าเราก็ควรเปิด
แค่นี้แค่นี้
เปิดได้เลยนะเพราะมันปากดีแล้วอะ เพราะว่าคนมี protect คือมัน
ไม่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 ไปสภาไปสภาเชื่อกู เดินเกมแบบนี้
เยอะนะอีดอก
เมื่อกี้มันหลายรอบแล้วเมื่อกี้มันส่งขึ้นรถด้วยเว้ยเมื่อกี้
เออเดินเกมแบบนี้แหละ
คนที่พี่ลาบอก
มีเดินกงเดินเกมด้วยว่ะ
มันเล่นได้แล้วอ่ะเข้าใจปะ
ดิมึงกลับมาเปิดมึงฟังกูเดี๋ยว
อุ้ย
มึงกู
อุ้ย
กลับมา
อุ้ยของขึ้น
เลย
เฮ้ย
มึงฟังกู
อ่ะไป
เฮ้ยของ
จะเปิดจะเปิด
ขึ้นว่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าไงก็เปิด
มีเกินอะไรเกินเช็คด้วยนะ
เล่นบนรถได้
เฮ้ยพี่ลีลาของขึ้นนะเฮ้ยเอาไง แม่งเดือดว่ะ โอ้ยเฮียร้านนี้ก็แป๊บแป๊บแม่งยังงัดอีกละ กูไม่ได้ฟังเขาด่ากันสักที
ได้นะพี่
เอาศพมันไปทิ้งไกลๆนะ
ขอเก็บเก็บเกาะในรถก่อนได้ปะ
ไม่กูลงแล้วนะ กูเปิดแล้ว
รอรอกูรอกูเก็บเกาะก่อน เปิดแล้ว
รอก่อนรอก่อน
รอก่อน
ลองลองลองไปเราอีกรอบนึงลองไปเราเฉยๆแบบยังไม่ต้องแทงเราลองถ้าเกิดมันปรับมันก็แทงเลย
ต้องตัด
แทงแล้วโอ้โซนเข้าไปแทงแล้วโซนเข้าไปแทงแล้ว
เล่นนี่เล่นนี่
อีโง่
อุ้ย
เอาดิมันมันสวนนะมันสวนนะฟังมันสวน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 
ป้าส่งไปป้า
เอาศพไปเอาศพไปออกข้างนอก
อุ้ย อุ้ย
อย่าอย่าเอาขึ้นรถเอาศพบอกได้แต่อย่าเอาขึ้นรถ ไปไปเล่นไปเล่น
ไอ้นาวมีมึงกับกูสองคนเหรอ
นี่อยู่ข้างๆนี่
มีผมเลย
โอ้
พี่แวนมาลาแล้วเมื่อกี้
ชุบเพื่อนด้วยนะหยิบศพมาด้วยชุบเพื่อน
ปากดีหรอปากดีหรอเป็นเหี้ยเหมือนไม่เคยพูดมันไม่อะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่เคยอะไรมึง
ไอ้โง่ไม่ด่าเลยว่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ยมีควาย
ตายหายสัตว์
ที่ทะเลเรากลับที่ทะเลนะ
ทะเลทะเลทะเล
เอาศพออกมากัก
อีควายเป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ยโง่อีสัตว์สัตว์เหี้ยโง่อีควายเหี้ย เซตหลัง
เฮ้ยเอา
เฮ้ยพี่ครับ
คืออะไรเนี่ยมันมันมันไม่เล่นวะ
ไม่ผม <laughs> คิดว่ายังไม่เริ่มผมตีพี่นาว ขอโทษพี่
พี่ดึงออกมาให้ ได้อีกหนึ่ง ได้อีกหนึ่ง
แต่คนเดียว
โอ้โห
เอ๊ะใครก็ได้งั้นเลย
ใช้ได้ว่ะ
พี่นาวอ่ะพวกพวกผมงัด
งั้นเลยงั้นเลย
นาว
หลังบ้านทะเล
โอ้โหกระตุกกระตุกเฮ้ยมีกระตุก
เป็นเหี้ยอะไรอีควายอีสัตว์พูดอีเหี้ย
สองผมสอง
เป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์อีกากสัตว์ สตุนอีเหี้ยจันไรสัตว์อย่าปีเหี้ยอีจันไรอีเหี้ยอีสัตว์อีควายอีโง่อีสัตว์หนีไม่ได้อีเหี้ย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มึงเนี่ยมันเหี้ย
ต่อยมันเลี้ยงต่อยมันเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยแบบเหี้ยอะไรอีสัตว์มีแรงเหรอมึงอีสัตว์อีตัวบ้านมันคอยอีควายอีสัตว์อีควายอีหัวเขียวอีกาอีสัตว์ ควายอะไรอ่ะมึงควายอะไรอ่ะ มึง
โอ้โทษทีโทษทีเมื่อกี้พี่หูดับสองสี่สามหก คิดตันแม่งกูไม่ผิดหวังเลยว่ะที่กูเป็นแฟนคลับเนี่ย กูกูติดตามไม่ผิดคนจริงๆว่ะ
ควายอะไรอีสัตว์แล้วมึงควายอะไร อะไรอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร อีควายมันควยอะไร
ไม่ยิงแล้วนะ จุ่มเลย
ลาวเหรอลาวเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยหัวแกงขี้
เฮ้ยเขาด่ากันอย่างนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยอีเธอยักษ์ว่ะ
โอเคโอเคผมเข้าใจละโอเคผมเข้าใจละ
คือไว้ดูไงแบบว่าเป็นคอลเลกชัน
ช่างมันดู
ไอ้เหี้ยหัวแกงขี้เหยียด
อุ้ยไอ้โง่นะไอ้โง่นะ
ไอ้ควายหัวแกงขี้เหยียดไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไอ้ไอสัตว์เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่นะเหมือนจะเป็นเพื่อนนะ เหมือนจะเป็นเพื่อนนะ มามามาผมเห็นพี่หลายทีละมา ให้มันรู้แล้ว
เมาอยู่เนี่ยเป็นล้อเป็นเฮีย
ฮัลโหลในวอลฮัลโหล
โอโยพี่อะไรไป
อยู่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 นะใจเย็นนะ
เฮ้ย
อยู่ปั๊มบนกำลังขับ
เมื่อกี้เกือบไปหลับมา
เฮ้ย เมาเปล่า เมาอีกเปล่าวันนี้เป็นที่เมาเปล่า จม
เล่นเล่นอาวุธไง
ให้แล้วเนี่ยนั่งดูโง่โดนด่าอยู่เนี่ยโคตรมีความสุขเลย
ไม้สามมีดสามเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ได้เดิมพัน
เดลเซนเลดี้อ่ะบัฟแบบไม่หลุดอ่ะ
อย่างงี้ก็ อย่างงี้ก็เรียบร้อยดิใช่ปะคนที่พูดก็เรียบร้อยดิใช่ปะ คนที่พูดก็เรียบร้อยดิใช่ปะทั้งเงี้ย
เออไม่มีใครสอน
เลยให้มันสร้างสรรค์หน่อย
โอ้ยสร้างสรรค์หน่อยดิเรียวเซนเลดี้สัตว์รู้จักไหมสัตว์ให้ควายไปสอนหัวหน้าแก๊งไปเหี้ยสัตว์จันไรสัตว์นี่น่าส้นตีนไอ้เหี้ยมึงจะเทียบเหี้ยอะไรกับพวกกูไอ้สัตว์บีบอยู่นั่นแหละเป็นเหี้ยอะไรน่าส้นตีนไอ้ควายสัตว์ไอ้จันไรไอ้เวนไอ้เหี้ยเป็นควายอะควายอะควายอะไรควายอะไรสัตว์ควายอะไรไอ้เหี้ยเป็นควายอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่งเหยียดคนอื่นไอ้สัตว์สภาพพวกไหนไอ้ควายสตุนไอ้สัตว์ชั้นต่ำไอ้เหี้ยไอ้ควายสัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรสัตว์
มันไม่มีใครอยู่เอามีมีมีคน
ไอ้ควายสัตว์ชั้นต่ำไอ้เหี้ยเหี้ยอะไร
ไอสัตว์เอ้ยกูรู้ว่าอยู่สวนสัตว์เขาเขียวไอ้เหี้ย หลายสัตว์หลายเหี้ยเหลือเกิน โดนดิไอ้โง่โดนดิ กูรอวันนี้มานานแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ กูจะร้องมึงทั้งวี่ทั้งวันน่ะ โอเคดูต่อนาวอีกกี่นาทีอะนาว
สามนาที
เอออย่าอย่าหลับนะอย่าหลับสามนาทีเอง
หลับละหลับละ
เหี้ยอะไรควายไอ้กากไอ้สัตว์มีอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยโง่ไอ้ควายซะเลยชั้นต่ำไอ้สัตว์สตุนจันไรเหี้ยปีเหี้ยไอ้ควาย อีไหนเหยียดอีนี่เหยียดอีนี่เหยียดเอามาอีนี่เหยียดอีนี่เหยียด อีนี่เหยียด เฮ้ยหยุดหยุดอีนี่เหยียด
อีสัตว์กลัวเบียวตี
อีควายเหยียดทำเหี้ยอะไรควายแกไม่เคยสอนไหมไอ้สัตว์อีควายเหี้ยประเทศเพื่อนบ้านเขาเคยเหยียดกันไหมไอ้ควายไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยเหยียดคนอื่นดินะสัตว์สันต่ำอีเหี้ยเหยียบปีทุเลศเลวคนจริงๆเกิดมาแล้วเหยียดชาวบ้านชาวช่องอีสัตว์อีหัวเขียวกูจะจำหน้ามึงไว้มึงชื่อส้นตีนอะไรอีควายอีสัตว์กูจะเอารองเท้าไว้เหยียบหน้ามึงไงนะส้นตีนไอ้ควายชอบเหยียดชาวบ้านเหยียดคนอื่นอีควายแกงชั้นต่ำอีสัตว์ อีเหี้ย สัตว์หน้าก็หืมไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยอีควายอีสัตว์ฟอร์มที่จะเป็นคนดีทำมาเป็นยืนแอคยืนเหี้ยอะไรสุดท้ายปุ๊บพอด่าปุ๊บก็ด่าปุ๊บกูอีควายสุดท้ายก็ตัวเหี้ยเหมือนกันหมดอีสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอีควาย อีสัตว์แล้วก็มานั่งเหยียดคนอื่นอีเหี้ยอีสัตว์ ควายเขาสนับสนุนไม่ให้เหยียดไม่ให้เหี้ยอะไรอีเหี้ยนี่คือเรื่องที่จะเหยียดคนอื่นควายเป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์เนี่ยเหยียบหน้าเลยมึงอะควรที่จะโดนมึงอะงดบีบนะแล้วกูบอกเลยนะมึงอะควรที่จะโดนเหยียดด้วยซ้ำอีสัตว์สะทุนทุย
อุ้ย อีเหี้ยนึกว่าซิลลี่ฟูจัดมาหนึ่งอัลบั้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮีย พี่เปลี่ยนเมาส์เหรอ
กูไปกูอ่ะกูชาร์จแบตใช่ไหมาร์จแบตเสร็จปุ๊บแล้วกูไปเผลอกดปุ่ม
ช
driver เอ้ย power อ่ะแล้วทีนี้แม่งแปลกเลยกูงงจังเลยเป็นเพราะอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะพี่ พี่อันนี้คิดไปเองไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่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 ใช่ไม่คิดเองไม่ปกติ
แล้วเวลาเป็นอย่างนี้แม่งโคตรหลอนอะแบบไม่รู้ว่าจะแก้ที่อะไรอะเวลามีอะไรอย่างเงี้ยแม่ง เฮ้ยแม่งด่ากันโหดจังวะ
ตีนับน้องผมไม่มีอะไร
เปลี่ยนทรงผมนะไอ้เหี้ย
เอาตัวเองไปเทียบกับแก๊ง
ไอ้ควาย
ไปสภาไปสภาเลยไปสภาเลยมันเปิด
แก๊งมีแลนนะครับนี่แก๊งมีแลนนะคะเหยียดคนอื่นนะคะนี่คือแก๊งคุณภาพนะคะเรียวเซนเลดี้เหยียดคนอื่นเหยียดคนอื่นนะคะจำไว้นะคะจำหน้าไว้นะคะเหยียดคนอื่นนะคะเหยียดประเทศเพื่อนบ้านนะคะทุกคนฟังไว้นะคะ
เฮ้ยแล้วแล้วมุม แล้วที่แล้วมีต่อว่าหลังจากอันเนี้ย มุมมองไอเกลเหรอต้องกด sub ไปเนี่ยไม่ค่อยมีเงินกด sub ด้วยเนี่ย บอสบอสโง่ลมหายใจมังกรอะรู้จักปะ บอสโง่ไม้ลมหายใจอะ มันผมอะไอ้โง่มันผมอะ ไม่ใช่รถกูนี่ รั่วปะเนี่ย รั่วปะวะ
แม่แม่กัดอยู่ไหนอ่ะ
คุยกันหน่อย
เฮ้ยเก่งท้องกันหน่อยดิเรารับนะ ขอขออนุญาตนั่งนะก่อนนะ
แป๊บนึง
หล่อรู้
มันมันนี่มามันนี่มา
ไม้นะ
ไอพี่รู้นั่งแล้ว
รู้ว่ารู้โดนฟรี ฟรีเหมือนอีแบบ
กูนั่งอยู่บนอีกระลอกเนี่ย
อ๋อเก็บไปแล้วรถอ่ะ
อยู่บนรถค่ะ
กลัวแหลกเลยเก็บเลย
มันมีโปรเทคเราเปิดไม่ได้
ไม่ก็ถ้ามันไม่ถึงถ้ามันเปิดลาวาพี่เดี๋ยวเป็นเหมือนอีแบมกลัว
ทำยาใส่เกาะเลย
เหรอตึงเหรอ
ทำยาใส่เกาะต่อหน้าเขาเลย
เป็นนางเอกเป็นนาง
ดูอย่างงี้แม่งไม่
ว่าเขาร้อนก็ที่ที่หมายถึงว่าที่ไม่ให้ให้ไม่ครบ
น่าจะก่อโค้ดอยู่ตอนเนี้ย
แก๊งนี้เขาไม่สื่อสารกันเลยเนาะ
จริงนะ นั่นสิ อาปากเลยอาปากพูดอ่ะ อา
ดิ้ง
ฮัลโหลเมื่อกี้ว่าไงอะไรซีรีส์เสนอตอนอะไรไหมคะ
เอาไหมเอาดิ
พี่หัวแก๊งเข้ามาแล้ว
ไปสภาไปสภาเชื่อหนู
อ่าไปสภาอ่าไปสภา
มีคนอยากมีบทบายบายด้วยมีคนอยากมีบท
วันที่สี่ได้เลยนะ
เออเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ของจริงเป็นไง
ไม่ลาไม่ได้ลาก่อนก่อน
ขึ้นรถเชื่อมาเหมือน
เก็บแลน
ไปเอาไม้จังพี่ไม่หนุกเลย
อุ้ย
ก็ได้ดิ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าเรามีแรงติดล้วนแล้วเราไม่เก่งเราไม่เก่งเราไม่กล้าแบบนี้อย่ามี
กลัวกลัวกลัว
อย่ามีอย่ามีขึ้นรถมาขึ้นรถมามา
ผมโป๊ไปแล้วไม่
เซิร์ฟอะไรครับ ใจเย็นใจเย็นพี่อยู่นี่เซิร์ฟอะไร
เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
เฮ้ยโก้ขี้ขวาไม่ติดด้วยโก้
ไม่กล้าเล่นว่ะกลัวกลัวเล่นเล่นอยู่ละออกเทสไปนอนนี่เฮียเซิร์ฟสองเนาะ
panic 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 panic
เพราะว่าคนนี้ protect
เมื่อกี้ยังหนี
ลองลองไปเราอีกรอบนึงลองไปเราเฉย
ด้วยนะหยิบศพมาด้วยชุบเพื่อน
มึงปากดีหรอมึงปากดีหรอเฮียเหมือนไม่เคยพูดอะมันไม่เคยพูด
อันนี้แล่หนออันนี้กูนึกว่าบอกขยะอีควายแล่หนอกูนึกว่าบอกขยะอีควาย
มึงอะตัวขยะเลยอีตัวเบียวอีพวกเบียวอีพวกเบียว
ควายควายควายด่าได้แค่นั้นหนอด่าได้แค่นั้นหนอด่าได้แค่นั้นหนอด่า
ขึ้นมาควายเหี้ยอีเตเลยสัตว์ปากดีเลยเหี้ยใครเขาเอามึงมาเหี้ย
มาเล่นกันหนูหน่อย
กักศพด้วยกักศพด้วยนะกักศพด้วยนะกักศพด้วย
หลังบ้านทะเล
ถือไม้มาถือไม้
ก็ยืนด่ามาเลย
ถือไม้เข้ามา
ใกล้ขอบเรือนะขยับมาหน่อย
มีบอลลงบ่อประกัน
แล้วตรงนี้โคตรยากตรงนี้โคตรยาก
เอาศพลงมาด้วยไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ปกติพี่แซมเล่นหัวสี่ห้าร้อยโอ้โหกูเป็น
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับแซม
สามบินล่างเบอร์สอง
สนามบินล่างคือไหนวะ airport cargo เหรอ airport hangar
airport นี่มาเกงก้า
สองอ่ะ
เดี๋ยวกูจะมาเกงก้าตรงหน้ามึงด้วยดูป่ะ
มาเกงก้า
เอาวุธได้ไหมโจไอ้โก้
ไอ้ดูพี่พี่แซมพี่แซมเราถาม
พี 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 donate มาห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาท
หวัดดีครับหนูโจ
อุ้ยสวัสดีครับพี่พีพีพีโอ้ยสวัสดีทีละห้าสิบ
วันจี้
นี่ไม้สองใช่ไหมครับพี่
อีอีโอ้ยที่มาเล่นด้วยพันใจไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่ก็ดึงอีกอะคิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าเดี๋ยวก็มาดึงใส่กันเองอีกไอ้เหี้ยไม่ค่อยอยากเล่นเลยเวลาเล่นไม่ดีเดี๋ยวก็โดนดึงใส่ไอ้เหี้ย
มึ
งไง
ทำไม
ชอบดึงกันเองไง
อันนี้ไม้สอง
ชอบดึงทรงใส่กันเองไงไอ้เหี้ยชอบดึงทรงว่าตัวเองเก่งแบบมาด่าเบมเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
ไม้สองไม้สอง
ใครเขาจะอยากเล่นด้วย
นั่นเป็นอะไรอีก
เอาปืนไปไปเลยเลยสองให้
ไอ้โจ
ไม่เคยนะ
ไอ้กู้ไงพี่
พอดี
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ผู้หญิงเขาด่ากันเดือดดีวะ
นะ
โอ้ปากดีขนาดนี้กูว่าใครอยากเล่นด้วยปากดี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 
อุ้ย ฮะ
เอาไม้สองหรือเปล่า
ไม้สองครับไม้สอง
หมายแล้วมึงไปเอารุ่นใหญ่ที่ไหนมาเดิมพันเนี่ย
เนี่ย
แม่งมันจะต่อยกูเลยเฮีย
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุยอะไรครับ
ฉันรั่วเลยสัตว์ถ้าคุยอะไรครับ
พี่ได้ยินว่าผมได้ยินแบบนั้นแล้ว
ไอ้เหี้ย
คุยอะไรครับคุยอะไรครับ
ต้องหกถึงจะไม้สามไม่ก็
เอาเขาอยู่คนนั้นครับแฟนผมเลย
กูเห็นมึงกูแต่กัน
เหี้ยวะชิบหายเลยกูจะบ้า
ไอ้ไอ้เกียวไม่ด่าใครเลยว่ะ
เล่นอะไร
ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้แหละกูได้
จุ่มเลย
กูได้กูถามก่อนมึงทำเหี้ยอะไรกูได้
เอ้ยเจ้าเจ้า
อะไรพี่
เจ้าเจ้ากูเลยเจ้า เจ้า
พี่เขามาฝั่งนี้
ไอ้ตัวกูเนี่ย
เห็นพี่
เขามาฝั่งนี้คนนึง
ชั่วอะไรวะเอาเฮ้ยเฮ้ย
หลุดโลกหลุดโลกเขาเรียกตัวหลุดโลก
ตัวปากดีอยู่ข้างใน
เขามาน้อย
ไม่มีใครสอน
อุ้ย
ที่รักที่หูวิ่ง
ไม่มีใครสอนนะ ไม่มาดูไอ้โง่มาดูไอ้โง่โดนด่าเฉย